สวัสดีค่ะ พบกับแม่กำนันสตอรี่นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดต เราจะมาอัปเดต ต้นไม้ ตลาดต้นไม้ ของอำเภอภูกระดึงกันนะคะอำเภอเล็กๆ เราจะมาดูว่า อำเภอเล็กๆในชนบทเขาจะคึกคักคึกคักกันยังไง ตลาดต้นไม้คึกคักคึกคักมาก ตลาดอื่นอาจจะซบเซาแต่ตลาดต้นไม้ ไม่ซบเซานะคะ อันนี้เรามาดูกันค่ะ เรามาอัปเดตกันว่าตลาดต้นไม้ของภูกระดึง จะมีอะไรบ้าง นะคะ นี่ บอนสีก็เยอะแล้วเห็นแล้วบอนสีนะคะ อันนี้ก็คือมะม่วงพันธุ์มะม่วง มาดูคักแหะ ปีเดียวติดลูกดกมาก มะม่วงเบาใต้ นี่คือพันธุ์มะม่วงเนาะ นี่ต้นไม้ มะม่วงน้ำดอกไม้สีม่วง อันนี้น้ำดอกไม้สีทอง คุณยายได้ต้นอย่างคุณยาย
มะเขือมะพริก
ได้บักพริกบักเขือ
มะพริกทุกอย่างกับกระดองแค่
ได้แล้วบ่ ค่ะอันนี้คือตลาดต้นไม้นะคะ ของภูกระดึง ละมุด มะกอกใหญ่ นี่นะคะ เรามาชมกันค่ะ มีเยอะแยะเงาะโรงเรียนก็มี ขนุนทองประเสริฐ มะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวพันเตี้ย ตอนนี้เนาะค่ะมะพร้าวพันเตี้ย
บักข้าวเมน้อยละ
เท่าไหร่ค่ะ
70อันนี้150 อันนี้น้ำหอมน้ำหอมเตี้ย
เป็นน้ำหอมบ่หรือว่าพันเตี้ย น้ำหอมเตี้ย
อันนี้พัน บักพร้าวกะทิ
อ๋อ
วุ้นกะทินะ
อ๋อ
อันนี้150อันนี้70อันนี้ให้3ต้น200
เนี่ยนะ3 ต้น200น้ำหอม
นะ เนี่ยนะ สูงใหญ่ๆนะ
<coughs> พอดีแล้วเห็นแล้ว
ครับผม
<coughs> เห็นแล้วสิไปอันปลูกสระแล้ว
โอ
<laughs> กำลังเฮ็ดสระอยู่
้
เดี๋ยวเฮ็ดขอบสระผู้สระเร็วๆดีเนาะ
ปลูกขอบสาวโอ้ยเหมาะอย่างที่แล้วครับ
ไม่ต้องไปดำเนินสะดวก
ครับ
<laughs> มาที่ตลาดนัดภูกระดึงก็ได้แล้ว
เนี่ย มีหมดทุกอย่าง
มีหมดทุกอย่างเลยทุเรียนก็มีลองกองก็มี
เรียน ละมุดมังคุดเงาะ
โอ้ยอันนั้นมะยมชิดต้นเท่าใดมะยงชิด
เพกานี่คือเนี่ย
ฮะ
เพกานี่คืออะไร
บักลิ้นฟ้าค่ะบักลิ้นฟ้าบ้านเฮ้าแพ้กานั่น
มาเล่นฟ้า
บักลิ้นฟ้าไหม
บอกอันน้องคิดนี่เท่าไหร่วะ
มะยงชิดต้นเท่าใดตา โอ้ถาม <laughs> มังคุดราชินีอันนี้บักเพกานะบักลิ้นฟ้าบ้านเฮ้าตัวคือเดนหน่วยมัน เพกา คึกคักมากคึกคักมากตลาดต้นไม้ บักยอมคิด
200 ลดให้108
สองมายอมคิดโอเค
ครับผม
ทุเรียน
ลดให้108
โอ้ยใช้กันเองอยู่ใกล้ๆกัน
อันนั้นนั่น บอกเบนใหญ่นั่น
เอา
บอกเบนใหญ่นั่น
ตะขบ
205ตะขบยักษ์
ตะขบยักษ์นั่นเหรอ ไรหนามพันเวียดนาม
และ อันเวียดนาม
บ้านเฮาเอิ้นบักเบน
ว่าเขาเอิ้นบอกเบน
หน่วยใหญ่ๆนั่น บักเบนยักษ์
ต้นละ250
250ใช่ไหมคะ
ครับ
โอ้มันหลายตัวนี่ไหม
หลายชนิดหลายแนว
เนาะ อันนี้บักเขือ บักพริกบักเขือสวนครัวกับมีเด้อ บักกอมะละกอมะเขือ ตะลิงปิงบักม่วงหาวมะนาวโห อันนี้บักกอพันแขกดำ บักพริกต้นเท่าไรจ้า
10 บาท 10 บาทมะเขือ10 บาทครับ
พวกนี้10 บาทใช่ไหมบักเขือกับ10
ครับ
บาทไม่ต้องไปบ้านยาก
แมน
10 บาท10 บาทปลูกจังน้อยได้กินโลด
10 บาท 10 บาท
แม่นบอ
ได้5แล้วได้6 7แล้ว
พูดนะ
ถ้าเอา10ต้นแถมให้หนึ่งมันได้7 แล้ว
นี่เอาอีกเอาอีกเอาอีก <laughs> ได้เจ็ดแล้ว
ชอบได้
เออ
แถมหนึ่งแถมหนึ่ง
นี่นะ ย้ายฝากไว้ก่อนเด้อ <laughs> เดี๋ยว จ้าจ้าเดี๋ยวฝากไว้นิดนึง ซื้อของคนแล้วเนาะมาทางนี้มาทางนี้ อันต้นไม้แล้วผักสวนครัวแล้ว ก็มีแล้วไม้มงคลก็มีเด้อจ้า อันไม้มงคล บอนสีพอแล้วเนาะ มียางอินเดีย ออมชมพูออมเงิน
3 ต้นร้อยนะ3 ต้นร้อย
เงินไหลมาสามต้นร้อยสามต้นร้อย
จ้าแม่นหมดแม่นจะถามแม่นว่าไปแป้น่ะ
นี่เงินไหลมานี่ อันนั้นกับแมนติผู้กับแมนติ
แม่นจะพูดฉลู
สามต้นร้อยแม่นบ่
คือว่าซี่ไปทั้งพุ่นเนี่ยสามต้นร้อย
ทั้งที่ไม่ได้
อันเนาะ ทั้งพี่คือ
ที่คือว่าซี่ไปเนี่ย
ทั้งที่อัน
ซื้อถือเด้อค่ะอันนี้
สามต้น 2,000
ข้าบอกเรียกทรัพย์เรียกเงินเข้าบ้านพุ่นน่ะ อันนั้นต้นละ50 บาทแม่นบ่นั่นน่ะ
แม่นเนี่ย50 บาท
แน่น่าถึกๆนึงแหม50 บาทโอ้งามคักเด้อ
อันนี้ 150
อันนี้ก็ 50อันนั้น150เด้อ <laughs> นึกว่าเป็น50 บาท
50ก็คือค่าเงินค่าทองกับกว่าซักถุง
ค่าเงินค่าทองก็50 บาท กวักทรัพย์ก็50 บาทอันนั้นคือไม้มงคลนะคะ อันนี้ แก้วสารพัดนึกเด๋เท่าไหร่ค่ะ
อันนั้น 400จ้ะ
แก้วสารพัดนึก400อันก้านท้องนี่เด๋
อันนี้ภูฉลูภูงาช้างหัวใจเศรษฐีเศรษฐีนำโชค
ก้านท้องอะเด๋ สมใจปอง 180 บาท
ต้องมีบ้าง
อันนี้สมใจปอง 180บาท
ตอนนี้ประบัติใดมีแต่ช่องนี้
<laughs> อันก้านท้องนี่เท่าไหร่นะก้านท้อง
ก้านทองร้อยเดียวจ้าเศรษฐีก้านทองร้อยเดียว
ก้านท้อง 100 โอ้ ถูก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 สามต้นร้อยสามต้นร้อย นี้มาโซนบอนสี
กันซี่ว่าที่สามต้นร้อยว่าที่เรียกให้ได้อยู่
มีอยู่แต่มีสาลิกาเรียกทรัพย์
อัน
แล้วก็มีอันอินทวามีพุทธร้อยมาไล่สามต้นร้อยแล้วก็มีทองไว้
โอ้ยัง มีอยู่ซุ้มนั่น
จอมทัพสีเบญจรงค์ จอมทัพเท่าไหร่ละ
สองพัน
ยอมทับ 900คุณแม่
จอมทัพ 900 นี่
งานละมักอยู่ทางนั้นบ่ถึง
900เด้อจ้านี่จอมทัพ ถือว่าพอแพงเด้ สีเบญจรงค์อันนี้สีเบญจรงค์
700แม่
สีเบญจรงค์ก็700อันนั้นคืออันนี้สีเบญจรงค์แบบนี้ติละ
แม่ครับผม
อู้งามแท้อันนี้ก็700ติ
แม่ครับราคาเดียวกันแม่
โอเค
ลูกหลายหลายแต่มึงลูกนู่นคนน่ะ
ห่วยแม่สิอดได้ปะน้องบ่
แก ลูกเต็มเลย
โอ้
มันมีหัวแม่หัวพวกนี้ด้วยเนี่ย
ตี
ครับผม
ก็ใส่กันได้เด้อ
สีเบญจรงค์คือหกหลงเนาะ
คล้ายๆกันแต่โมแมน
เพชรพันล้านล่ะเท่าไหร่
เป็นพันล้านพวกนี้900แม่
เพชรพันล้าน 900คุณน่ะ
เปียกำลังกัดแล้วเปีย นะกำลังกัดแล้ว
เอาไม่แพงเด้ บัวเงินเลย
ของเงิน900เหมือนกันแม่
อันนี้คือ900นางไหมก็
ครับผมนางไหม600
600หงสุวรรณหงสุวรรณ
นี่แพงกว่ามูนี่1,800ครับผม
1,800ต้นนั้นกับ 1,800คือหงสุวรรณใช่ไหม
แมนครับ แมนครับคงสุวรรณ
เสือพาน600
ครับผม
อันนี้ล่ะกวักกวนอู
ไหน วันอู700แม่ถ้าเงานี่800
อันนี้คือเงาใช่ไหม
ใช่ครับนั่นเงา
อันนี้คือกวนอูเฉยๆอันนี้800ไอ้700
ใช่ครับผม วันอูเฉยๆ
อันนี้
ถ้าเงา800
800 800
นั่นน่ะ50 บาทแม่
ฮะ
โอ้
อันนั้นคือ
นั่นก็50คุณนะคุณนะ ไหนอันนั้นน่ะอันกุมารทองแม่กุมารทองกุมารแดงเนี่ย
อันนี้รวยล้นฟ้า ดูนะคะดูนะคะคึกคักมากเลย
โล 150แม่50 บาท
อันนี้สตรอเบอรี่สตาร์
ครับผมนี่200ครับ400
200อันนี้ก็200ติ
อ๋ออันนี้200นี่400
<laughs> อันนี้400มัน200ด้วยกันหกหลงอ่ะหกหลง
ลง180แม่
หกหลง180 บาท มีหัวทุกมีหัวทุกอันป่ะนี่ล่ะ
มีหัวแม่ตรงนี้ไม่หัวครับไม่แบง
อ๋อไม่หัวเนาะ
แม่นไม่หัวมันจะกัดสีช้าถ้าเกิดไม่แบงนี่มันจะเป็นสีมาเลยเพราะว่ามันแตกออกมาจากนั่นนะ
อ๋อ อ่ะใช่เหรอ เอาแม่นสิ
แม่นครับ
อันฝั่งนั้นกวักโพทอง
ของครูทอง200
กวักโพทอง200สหัสเดชาตรงนั้นเท่าไหร่
250
อันพูดแม่นก็กรุงเดนมาร์กบ่
ถุงเดนมาร์กแม่แม่นเดนมาร์กกับไกเซอร์ครับ
เดนมาร์ก
เดนมาร์ก 400แม่
เดนมาร์กเท่าไหร่ เดนมาร์กตัวนั้น 403 ใบเนาะ
400 ครับ
4ใบ
ไกเซอร์นั่น300นะ เป็นไกเซอร์กัดชมพูมันจะเป็นตัวเดียวกับตัวนี้นะ
ไกเซอร์ ไกเซอร์กัดชมพูเอามันมีหลายกัดมันบ่
แมนครับแผงชมพู แมนครับมันจะมีกัดชมพูกัดขาวธรรมดาบ้านเรามีแต่กัดขาวแบบสนัดต้น80
อ๋อเหรอ
บาท แมน กัดชมพูนี่จะหายากกว่า
อ๋อถ้า นี่เราได้ความรู้อีกแล้ว
เงินร้อยเดียวแม่
กัดชมพู
แกงงอต้นน้ำแกงงอแล้ว
ถ้ากัดขาวอันนี้ผีเสื้อชมพูนะคะผีเสื้อชมพู
ขายลูกไว้ขายลูกไว้อะไรไม่มีอ่ะ
ผีเสื้อชมพู
ขายอะไรแม่
อ๋อแล้วอันนึงมันเป็นสีน้ำตาลดิอันนั้นคือกัดหยัง
มีอยู่เรื่องสีน้ำตาลนะไม่มีนะ
มีนะมีนะ
แม่นดีเลยนะ
มันเป็นน้ำดินหรือเปล่า
อาจจะไม่
เออ นี่ทับทิมเม็ดเล็ก
120แม่พวกนี้
120 บาททุกๆค่ะทุกๆทุกๆ 120 บาทสีพวกสีเสื้อชมพูก็120เดียว
ดูก็120 แม่ ครับผมเป็นหัวแม่
โอ
แดง้เขาเต็มแล้วคุณนะ
สวยมาก ชมพูอันดามันก็120 บาทเลย
ครับผม
จ้ะอันนี้คือโกศลใช่ไหม
โกศลแม่โกศลพันใหม่150ครับ
เนี่ยเด็
โกศลงามเด้
มันต้นใหญ่บ่เนี่ย
นี่คือโกศลต้นใหญ่ต้นใหญ่อยู่วะเห็นน้ำบาน
ต้นใหญ่นั่น 250
นี่150อันนั้น250
แม่นครับซุมธรรมดาคุณ3ต้นร้อย
โอ้อันนั้น3 ต้นร้อยสิอ้าวแม่
ครับ
<laughs> พี่เด้อ3 ต้นร้อยทั้งพี่ก็มี <laughs> เพิ่นว่ามันคือบ่สีมาตั้งพี่แม่3 ต้นร้อยเพิ่นว่า ถุงเงินนี่100มันบ่ลูก
แม่นครับ
ถุงเงินถุงทองต้นละ100 บาทถูกมากเลย
แม่เรียกเบิ้งแม่
นี่ ละอองดาวจ้าเรียกไปขายแล้วลูกไปขายเลย โอ้ยมีแต่งามๆทั้งนั้นเลยมีแต่งามๆทั้งนั้นเลยละอองดาวอันซุ้มนี่ก็3 ต้นร้อยบ่ลูก
อ๋อครับ25 บาท4ต้นร้อยพวกนี้
อ้า4 ต้นร้อยแบบนี้โอ้ห้างเกลือไปเนี่ย โอ้
ตรงนี้10 บาทเลย
โห
แต่ตรงนี้10 บาท
อันนั้น20 บาท
10 บาท10 บาท
10 บาท
ครับผม
ว้าว
แป้งเกจิกแม่
10 บาทอันซื้ออย่างลูกละ10 บาทนี่
แม่นครับผม
อันนี้คือถุงละ10 บาท
แดงดำใบน้ำตาลที่นี่ขยายพันธุ์ไม่ไหลไหลกำลังออกแล้ว
ต้นนั้น 3 ต้นร้อย อันนี้4 ต้นร้อย
ดำใบขาว
ละอองดาว4 ต้นร้อย สวยมากๆเลย
บอลกระดาษดำสิ
เห็นบออันนี้ก็คือ นี้ นะคะเยอะแยะ เนาะ ต้นละ25 บาท4 ต้นร้อย อันนี้ต้นเข็มดอกเข็มทองอุไร
80ครับ
มีหมดเลยต้นกุหลาบ
แดงครับ
กุหลาบมีต้นเท่าไหร่ลูก
ไหนครับ กระแดงก็มี2ต้น
อันนี้มีกุหลาบมีเยอะแยะ คึกคักคึกคักคึกคักบอนสี
ทำได้เลย25 บาทครับ
หนึ่งล้าน อันนี้นะคะตลาดบอนสีที่ตลาด ภูกระดึงคึกคักคึกคัก กระยุ้มกระยิ้มราคาย่อมเยา ราคาย่อมเยา
ต้นใหญ่
มอนสเตอร่า พระนครอู้เห็นแล้วพระนคร เท่าไหร่เนาะพ่อค้าพระนคร พระนครเท่าไหร่เนาะ
พระนคร
พระนคร
เดี๋ยวถ้าเพิ่นมาก็ไปเขาห้องน้ำ
เจ้าของเพื่อนพุ่นสิ เพื่อนขายต้นบกฮงอยู่สิ
เขาห้องน้ำ
อย่างอินเดีย
ขายยังไงคะ
อย่างอินเดีย
ใช่ครับ แม่เข้าใจเนี่ย
ไหนละอองดาว
น้องดาวเข้าใจ
ละอองดาว25 บาท
25 บาท พระนครเท่าไหร่คะพระนคร
ละอองดาวน่ะ 25 บาทนะ
คุณแม่คะพระนครเท่าไหร่คะพระนคร
อะไรคะ
พระนครน่ะ
พระนครนี้มัน ไม่ใช่4,000เหรอ
เหรอ
ค่ะมันแพง
4,000ใช่ไหม
แม่เข้าใจเนี่ย
อันนั้น50 บาทค่ะ
50 บาท40 บาท25 บาทและ 4,000
จ้ามันมีหลายราคา
อันนั้นไกเซอร์เดี๋ยวแบบนี้เท่าไหร่ตัวนี้ไง
ไซเซอร์นี่
ตัวนี้ไงนั่น
อันนี้ว่าฮะ
เอ้ย เดนมาร์กเดนมาร์ก
เดนมาร์กใช่ไหม
ตัวนี้ไงนั่นไหม
แต่ก็มาถามแม่เดี๋ยวแม่ค้า แท้ๆมันเป็นเงี้ยวอยู่ที่มันเงี้ยวนานมาเนี่ย
<laughs> โอ้ ย <laughs> เอาเหรอเอาเหรอ
คอยไปเป็นแม่ค้าสำรองคอยไปตลาดคอยไม่ได้ไปอยู่เนี่ย
โอ้
แต่พอถามเพิ่นน่ะเดี๋ยวเพิ่นเขาของงานเพิ่นมาแล้วล่ะ
โอ้ตี โอ้โอเคโอเคมีกวนอิมมี
แม่ว่าละหันนั้น 50หรือ60บ่น่ะ
นี่กวนอิมก็มี
แม่บอกผิดแล้วแม่ถามเพิ่นก่อนที
ถามดูเร็ว
เดี๋ยวถามก่อนเดี๋ยวเพิ่นตีได้ให้
แม่ค้า แม่ค้า
ถามพยาบาลอยู่นะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
<laughs> โอ้ยแม่ค้าบ่อยู่ค่ะโอ้ คึกคักคึกคักขนาดเลย เห็นไหม ดูฝั่ง อัน ดูฝั่งขายเสื้อผ้านะคะไม่มีคนเลย มาดูฝั่งต้นไม้ คึกคักมากเลย
มันยายว่าผิดเด้อเพิ่นว่า70 บาทยายบ่รู้จักราคา มันว่าสองสามต้น200ได้
นี่คือตลาดต้นไม้
ยายไปดู
ของภูกระดึงนะคะคึกคักคึกคักมากเลย
ไม้เตี้ยเป็นพุ่มนะต้นละ25 บาท
เปรียบเทียบกันได้ <laughs> ตลาดอะไรจะซบเซาแต่ต้นไม้เราไม่ซบเซา ต้นไม้กระเป๋า
ตัดสีเราได้ย้ายเหรอข้างหลังไป
วันนี้อัปเดตต้นไม้ ที่ตลาดภูกระดึง อันนี้เป็นบ่หา10 บาทแล้วขายกันสิเบิดละ มันถูกเนาะ อันนั่งพิมพ์เดี๋ยวนั่งพิมพ์เดี๋ยวต้นเท่าไหร่คะ
นางพิมพ์ได้หาซี
นั่งพิมพ์กัน150ก็ไม่แพงนะคะก็ไม่แพง ถือว่าไม่แพงนะคะ ตลาดบ้านนอกเราเฮา รองรับผู้เฒ่า น้ำบ้านเฮาที่อยากเลี้ยงบอนสีเนาะคือก็มี รอยลักพันค่ะ โอ้ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่กำนันด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ